พี่ชมพูฟรุตตี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับ
เป็นทุกอย่างจริงๆ
เป็นเจ้าพ่อเลยเหรอ
โอ้โห
เป็นไงเวลาฟังแล้วมันเขินๆไหม
เขินมากค่ะ
แต่พี่ก็ทำมาแล้วทุกอย่างจริงอะตั้งแต่แบบตั้งแต่ผู้ผลิตยันไปจนถึงผู้บริหารสูงสุดแล้วอะ
ก็ได้มีโอกาสครับ ต้องบอกว่าถึงคิดเรียกว่าโชคดีได้มีโอกาสทำทุกอย่างในวงการบันเทิงที่เกี่ยวกับเพลง
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นศิลปินนักร้องแต่งเพลงนักเล่นดนตรีนะครับจนกระทั่งมาอยู่เบื้องหลังแต่งเพลงแล้วก็มาปั้นศิลปินแล้วก็มาบริหาร
ค่ะ
ก็ถือว่าสนุกดี
แต่ว่าอย่างพี่ภูเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์คือวางโปรเจกต์ไว้เยอะมาก <laughs> อย่างล่าสุดพี่ภูแบบวางไว้ว่าโอเคอยากมีค่ายอยากทำค่าย
ใช่
อืม
อยาก
เหมือนจะแบบ training อะไรอย่างงี้ด้วยฮะ
หลายอย่างตอนนี้ จริงๆตอนนี้ก็ยังอยากหลายอย่างอยู่นะแล้วก็ทำไปแล้วด้วยคือพี่อยากทำวงใหม่
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าฟรุตตี้ไม่มีเลิกกันไปนะครับพี่กับพี่ปิงหรือในวงเนี่ยก็ยังรับงานฟรุตตี้อยู่แต่พี่ก็ไปทำวงกับพี่ป้อมโอโตบานด้วย
ค่ะ อ๋อ
เล่นเพลงสากล 70 80 90
อืม
แล้วก็รับงานด้วย
ใช่
โว้โห
คือไอ้เพลงยุค 70 80 หรือ 90 คือยุคที่เราอยู่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเพลงเพราะเยอะมากนะเป็นร้อยเป็นพัน
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนก็กลับไปสนใจฟังกลับมาฮิต
อ่าใช่
เยอะมากเราก็มีความรู้สึกว่าเพลงที่เรารู้จักเนี่ยมันอยากเล่นน่ะ
อืม
แต่เราไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่าหลังจากที่เป็นฟรุตตี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะมันต้องเล่นเพลงอัลบั้มตัวเอง
อืม
อยากเล่นเพลงสากลแล้วก็จริงๆพี่เป็นมือกีตาร์
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องเนี่ย
อืม
พี่ก็เลยอยากจะกลับไปเล่นแบบเดิมคือยืนบนเวทีอยู่ในวงซึ่งไม่ใช่เป็นตัวนำเด่นอะไร แล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงกับเขาบ้างแล้วก็รับงานแล้วแล้วก็เล่นมีงานเล่นแล้วด้วย
ค่ะ แต่จะ อย่างเงี้ยต้องชื่นชมนะเพราะว่าในวัยของพี่ชมพูต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยไฟหมดไปแล้วด้วยซ้ำ
บางคนหมดแรงแล้วอ่ะพี่เคยไหมแบบเหนื่อยแบบหมดแล้วว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วแบบใช้ชีวิตแบบ
โอ้
ไม่
enjoy อ่ะ
มี คือ enjoy ของพี่อ่ะ
อยากตื่นสายๆนอนดูซีรีส์เรื่อย
enjoy ของ
อืม
เปื่อยแบบ
ก็ถ้าอยากตื่นสายเราก็ไม่รับงานไง
อืม
ความ enjoy ของเราเนี่ยคือการได้ทำอะไรที่เราอยากทำ
อืม
และโชคดีในชีวิตก็คือพี่ว่าถ้าใครเป็นเหมือนกันเนี่ยพวกเราที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยถือว่าเป็นคนโชคดีนะเพราะว่าเราสนุกกับมันเรามีความสุขแล้วมันก็เป็นอาชีพด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ยังคงมีความสุขกับการที่จะได้ร้องได้เล่นหรือบางทีเจอเด็กรุ่นใหม่ๆได้ปั้นได้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่มีแบบเวลาแบบผ่อนคลายหรือการดูแลตัวเองที่เรารีแลกซ์ตัวเองให้รางวัลกับตัวเองพี่ทำอะไรยังไง
มีครับมีครับ ก็มีหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยที่บอกก็คือว่าถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยเราก็ออกกำลัง
ที่แบบ
ไปเที่ยวตีแบดปั่นจักรยานวิ่งสายพานนะครับหรือนอนการพักผ่อนก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งแต่ถ้าอยู่กับครอบครัวก็จะไปเที่ยว
ค่ะ อืม อืม
ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้วแต่พี่ชอบไปกับครอบครัวคือทุกคนน่ะ
ค่ะ
แต่ถ้า ดูแลสุขภาพก็จะแบบออกกำลังพี่
ค่ะ อืม
อืม
ชอบตีแบด
อืม
พี่ชอบปั่นจักรยาน
อืม
อืม
ปั่นในหมู่บ้านปั่นออกไป
อืม
ทั่วๆรอบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีไม่ใช่รอบในหมู่บ้านนะรอบถนนบริเวณหมู่บ้านประมาณ10
อืม อืม
กว่ากิโลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ดึกๆตีหนึ่งก็ออกไปปั่น
ก็เนี่ยบอกว่าดึกๆตีหนึ่งออกไปปั่นหรือทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยหนูถามเลยมีโอกาสแบบง่วงเหงาหาวนอนบ้างไหมแบบต่อวันในกลางวันอืม
มีบ่อยเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าอย่างนี้ พี่เป็นคนชอบกินกาแฟ
อืม
คือติดแม่เด็กๆแม่ให้ไปซื้อโอเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
เราก็กินโอเลี้ยงโอเลี้ยงนี่มันขมนะแต่มันหวานนะ
อืม อืม
อืม
มันทั้งขมทั้งหวานเราก็ชอบพอโตมาหน่อยปั๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเลี้ยงของแม่มันไม่อร่อยละมันต้องใส่นมใส่ครีมใส่อะไร
อืม
หวานหวานมันๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยก็เปลี่ยนมาชอบกินกาแฟทั้งร้อนทั้งเย็นแต่กาแฟของพี่เนี่ยถ้าเป็นกาแฟร้อนก็คือ133
ค่ะ หนึ่งสามสาม
หนึ่งกาแฟหนึ่งช้อน
กาแฟ 1 น้ำตาล 3ครี
น้ำตาลสาม
โอ้โห
ม3
โหยพี่มันอันตรายนะกินอย่างนั้นนะคืออร่อย
อืม
อ่ะฮะ
แหละ อร่อยแหละ
แต่มันรสชาติเรา
ก็มันอร่อยอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นกาแฟเย็นมันคูณ2ไงเ
แต่ว่า
อ่าใช่
พราะมันจะต้องเอาให้
อืม
น้ำแข็ง
หวานมันแล้วใส่น้ำแข็งลงไปอย่าง
อืม
หรือบางทีใส่นมข้นลงไปอีกแบบ
เงี้ย ใช่ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
ข้นนี่ตักจ้วงนะครับแล้วก็ โรยกับกาแฟโบราณเนี่ยที่ชอบมาก
ค่ะ อืม
กินตั้งแต่วัยรุ่นกินมาตลอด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 
แล้วพี่เคยตรวจสุขภาพไหมขอถามหน่อยเถอะ
ไม่เป็นไร ตรวจตลอดอยู่แล้วอย่างพวกเราต้องตรวจทุกปี
แล้วไม่พังเหรอกินอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
ช่วงก่อนมันไม่พังไงมันมาพังเอาช่วงใกล้ๆเนี้ย
อืม
คืออายุสัก10กว่า20กว่า30กว่ายังตรวจไม่เจอไม่มีอะไรยังคงทำงานเผาผลาญดี
อืม
พอ40กว่าก็เริ่มเจอก็ค่อยๆเพิ่มมาทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยพอมาจนถึงเนี่ยสัก 6-7 ปีก่อนเนี่ย ก็ตรวจทีนี้ท่วมเลย
อืม
จาก210 240ไปจน 270กว่า
อันนี้คืออะไรคือน้ำตาล
อืม
200 คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล อืม
น้ำตาลเกินหมด
ค่ะ
คือพอเกินปั๊บไปตรวจสุขภาพแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เราก็ตีแบดนะเราก็ออกกำลังนะ
อืม
ทำไมมันเผาไม่หมดพอไปตรวจร่างกายปั๊บเขาบอกว่านี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกเราว่าอายุเรามันมากขึ้นไงเรายังคงกินหนักเหมือนเดิมมันก็เผาได้ไม่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มสะสมมานานแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าให้งดกาแฟ
ค่ะ อืม
อืม
แบบที่เราชอบกินนะ
อืม อืม
คือไม่ใช่กาแฟดำกาแฟดำบอกไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีน้ำตาลมันไม่มี
อืม
ค่ะ
ครีมแต่เรากินไม่เป็นอ่ะพี่
ไม่
อืม
กินไม่เป็น
ได้ชอบแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่ความสุขของเราอ่ะ
ใช่ ก็ต้องบอกด้วยว่าไอตอนที่คอเลสเตอรอลเกินเยอะๆน้ำตาลเกินเยอะๆเนี่ยเมื่อมันเกินมากๆเนี่ยร่างกายมันจะขับออก
ค่ะ
แล้วมันก็ไปขับออกตอนที่เราหลับอยากเข้าห้องน้ำ
เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนจะเข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
ก็หลับไม่สนิท
อืม
ตื่นออกมาพอตื่นมาเที่ยวนึงบางทีก็กลับไปนอนก็ไม่หลับแล้ว
อืมกิน
แล้วหยุดได้เหรอพี่กินมาทั้งชีวิต
อืม
มันจำเป็นคือต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกไงพี่ชอบอยู่กับครอบครัวอันนี้ไม่ใช่สร้างภาพชอบอยู่จริงๆคือเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เรารู้สึกอยู่กับคนที่เราปลอดภัยไงจะเที่ยวจะอะไรมันก็แบบ
แล้วเนี่ย อืม
โอเคอ่ะพี่เชื่อว่าทุกคนก็คิดแบบนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับ
อืม
อารมณ์แบบนี้สภาพแบบนี้
อยากอยู่กับเขาเป็นนานๆอืม
ไปนานๆเพราะงั้นมันก็เลยต้องงด
อืม
ถึงจะฝืนใจยังไงก็ต้อง โอเคงดไป
แต่คราวนี้ทุกคนเลยอ่ะถ้าเราแบบเคยได้ยินก็คือพองดปุ๊บ อาการออกเลยทันทีล้าเหนื่อยหมดแรง
ใช่คืออย่างแรกมันเป็นความเคยชินอาจจะเป็นเรื่องของจิตก็ได้คือรู้สึกไปเองก็ได้กับ2ก็คือมันเป็น physical จริงๆก็คือว่าไอ้ตัวกาแฟมันมีสารที่ทำให้เราสดชื่น
ค่ะ
แล้ววันนึงก็กินหลายแก้ว
อืม
อืม
พอเราไม่กินมันก็ นอนดีกว่า
หมดแรง
อืม
มันก็ไม่ค่อยสดชื่น
แล้วทำยังไงอ่ะ
แล้วพี่ภูหาทางออกหาทางออกยังไง
มีน้องแนะนำพี่ไง
ค่ะ
ครับ
มีน้องเข้ามาก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่อยากกินกาแฟมันไม่เอานะพี่ก็ ตรวจมาก็เจออยู่แล้ว เอาหน่อยได้ไหม
อืม
เอางั้นพี่ตัวนี้คอร์ดี้พลัส
ค่ะ
กาแฟใส่สารสกัดถั่งเช่าและเห็ดหลินจือ
อืมอืม
พี่บอกตามตรงพอเขาบอกมาว่าลองตัวนี้ดู <laughs> พี่ก็ยิ้มพี่ไม่ได้อยากกินถั่งเช่า
อืม
พี่ไม่ได้อยากกินเห็ดหลินจือพี่อยากกินกาแฟอยากได้กลิ่นกาแฟ
อืม
อืม
เขาบอกอ่ะพี่ลองดูชงมาให้พี่ก็เลยอ่ะพอ เฮ้ยดมฟึดแรกเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลย
อืม
ก็คือหอมกาแฟล้วน
มีแต่กลิ่นกาแฟหอมๆ
อืม
ใช่แต่ถ้ามันมีคุณภาพมีคุณสมบัติที่ดีแต่ไม่มีกลิ่นโอเคเพราะว่าตอนกินกาแฟอยากได้กลิ่นกาแฟ
ค่ะ อืมอืม อืม
ปรากฏว่ากลิ่นกาแฟหอมมาเลย
หลังจากนั้น อืม
พี่ก็เลยเอาวะ
ลองดู
ลองดู พอชิมปั๊บบอกเฮ้ยคือมันเป็นกาแฟรสใกล้เคียงอ่ะใช้คำว่าใกล้เคียงมาก
อืม
เพราะว่ามันมีทั้งความหวานและมัน
ค่ะ
แต่ไม่มีน้ำตาล
ๆ แล้วมันด้วย
แล้วมันก็มันด้วยแต่ก็บอกเลยว่าไม่มีคอเลสเตอรอลก็ถ้ามันอร่อยแบบที่เราชอบ
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล
แล้วทำไมเราจะไม่ลอง
และยังมีสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือซึ่งมีเขาเรียกว่าอะไรประโยชน์กับร่างกายด้วย
อืม อ่า อืม
why not
ทำไมจะไม่ล่ะ
ว้าวก็นี่ไงก็เลยเอาเลยพอดื่มปั๊บบอกโอเคน้องจัดมา
อืม ค่ะ อืม
มันตอบโจทย์ที่ได้เลยคือมันสามารถจะทำให้เรามีความสุขกับกาแฟที่เราอยากกินรสชาติที่เราอยากกินแล้วไม่เพิ่มน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลอ่ะ
อืม
อืมแล้วยังได้ความสุขเหมือน
อืม
นั่นสินั่นสิปรากฏว่าหลังจากที่เปลี่ยนกาแฟ
เดิม
ที่เราเคยกินนะครับ
ค่ะ
มาเป็นคอร์ดี้พลัสเนี่ยปรากฏว่าน้ำตาลที่มันมีก็ค่อยๆลดลงลดลง
อืม
ทีนี้กลับไปตรวจสุขภาพใหม่
ค่ะ
ปรากฏว่าทั้งน้ำตาลทั้งคอเลสเตอรอลก็ลดลงมา
อืม
อืม
กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นๆเห็นไหมเห็นพี่นะ
อืม
คือพี่ชอบตีแบดจริงๆใช่แล้วเมื่อก่อนที่ต้องบอกกันว่าเมื่อหลายๆปีก่อนมานี้เข่านี่ก็เริ่มมีสัญญาณบอกแล้วว่าจะเจ็บแล้วคนก็พูดกันนะตีแบดเนี่ยเดี๋ยวคอจะเจ็บเข่าจะเจ็บ
อันนี้ ไวโอ้โหพี่กระโดดขึ้นไปอย่างนั้นเลยเหรอ อืม อืม
อืม
แต่ของพี่เนี่ยไม่มีนะครับคือมันทำให้เขาเรียกว่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
สุขภาพที่ดีแล้วก็มีความเชื่อมั่นมั่นใจว่าฉันจะได้อยู่อีกนานอะไรเงี้ย
อื ม
อ
อืมื
ม
ครับ
ซึ่งมันเป็นซองถูกไหมฮะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ฉีกแล้วก็ชงแบบคือเทปุ๊บคนคนแล้วทานได้เลย
กล่องนึงจะมี10 ซอง ทานได้เลย
อืม
สำเร็จรูปว่างั้น
อร่อยด้วยแล้วก็ต้องบอกว่างี้สำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอยากกินหวานมัน
อือหือเนี่ย
แทนได้เลย เพราะว่าถ้ากินหวานมันไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องบอกก็คงรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันก็เป็นการเพิ่มน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลใน
อืม
อ่าใช่
ร่างกาย ซึ่งไม่มีใครบอกเราว่าดีนะ
ครับ
อืม
มันเป็นอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนกาแฟที่มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมาเป็นคอร์ดี้พลัสซึ่งมันไม่เพิ่มน้ำตาลไม่เพิ่มคอเลสเตอรอลไปในร่างกายแล้วก็ยังอร่อยสดชื่นด้วยเนี่ยพี่ว่าน่าสนใจ
ค่ะ โอ้โหงั้น